กีฬาฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้สีฟ้าลงสนามแล้วนะครับสีแดง นะครับลงสนามได้ครับ มีผู้ตัดสินนะครับคุณครูเก่งก็รอ
สวัสดีครับเรามาดูกิจกรรมการแข่งขัน G.Folk Football หนองเลงซ้ายกันต่อครับ
คุณผู้ปกครอง
วันนี้วันเด็กก็กิจกรรมวันนี้ก็จัดให้เด็กๆไปแล้วก็
ทุกท่านมากนะครับที่ให้ความสนใจ มาชมแล้วก็มาเชียร์บุตรหลานของท่านนะครับ
คลิปก่อนหน้านี้ผม มีข้อผิดพลาดในเรื่องของการบันทึกนะกด บันทึก บัติดครับเพราะฉะนั้นผู้ระหว่างสี เขียวกับสีเหลืองก่อนหน้านี้นะผมอาจจะไม่ได้บันทึกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะผมอุตส่าห์ตั้งกล้องไว้จนจบเกมนะต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ตัวแล้วก็ต้องขอ โทษละออนตัวนะฮะแมตช์สีเหลืองกับเขียวบ่ได้อัดแต่ผลการแข่งขัน สีเหลืองชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับพอเนาะอ่า หนึ่งศูนย์ ครับ แมตช์ต่อไปครับเอามาดูครับสีแดง กับสีฟ้าครับผมอ่า บรรยากาศวันนี้ครับโอ้ผู้ปกครองก็มา เชียร์มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยนะฮะเนี่ยโอ้นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสนับสนุนครับ หลายคนกับเพิ่งมาเกยหันลูกมาเล่นวันนี้นะ <laughs> ลักมาเล่นมาบอกกันนี่แล้วเนาะ นี่ฮะ ละอ่อนมาเล่นกับผมเหมือนแล้วครับ ยังแต่ว่าผู้ปกครองเป็นบ่ฮู้บ่หันกันนะก็วันนี้มีกิจกรรมนะก็เลยให้ผู้ ละอ่อนป้าละอ่อนผู้ป้าผู้ปกครองมาดูนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้หันละว่าลูกๆมาเล่นที่สนามนี่นะบ่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าเขามีคนใหญ่พอหลายคนนะบ่ว่าจะเป็นโค้ชเก่งหรือว่าจะเป็นป่าสุกลนะฮะนี่ฮะสะท้อสายันหรืออัน ไอ้พงนะฮะ นี่ มันกับผอดำนะกับมาช่วยกัน ก็เป็น
ครับตอนนี้
กิจกรรมที่หลายๆคนอยากจะช่วยกันดูแลละออนแม่ใจของเขานะฮะ
น่าจะเป็นคู่ที่หกนะครับ การแข่งขันระหว่างสีฟ้ากับสีแดงนะครับตอนนี้
สำหรับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจถ้าอยากคือ ลูกหลานมาออกกำลังกายด้วยกันก็ยังฮับได้อยู่ครับมาได้เลยครับ จะมีการแจกเสื้อรอบสองแหมสักรอบหนึ่งนะฮะแต่จะเป็นวันไหนเวลาไหนนั่นก็
พร้อมแล้วนะครับสีแดง ตอนนี้นะครับ
ต้องขอดูยอด
กัปตันทีมสี
สมาชิกที่จะเข้ามาสมัครเพิ่มสักหน่อย
ตันทีมสีฟ้านะครับ
แต่ขอบอกไว้ก่อนนะฮะถ้าพ้นเดือนมกราคมไปแล้วนะฮะ
ก็เปลี่ยนไปเป็นผู้รักษาประตูแล้วนะครับตอนนี้
ถ้าใครจะเข้ารวมนี่ต้อง
ยังให้บอลอยู่
ซื้อเสื้อตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
บุกมาขึ้นมานะครับสำหรับสีแดง
แต่ถ้าเราออนตีมา
ว่ายังไง
รวมในช่วงมกราคมนี่นะรวมถึงวันเด็กวันนี้ตัวได้เสื้อฟรีแน่นอนครับ
ขึ้นมา สีฟ้าได้ทุ่ม
ใจใส่ร่วมกิจกรรมนะฮะ
ทุ่มไกลขึ้นมาแล้วนะครับสีฟ้าได้บอลแล้วนะครับลูกนี้ยังไง
หลังจากนี้ไปก็ใครจะเข้ามาร่วมกิจกรรมก็ต้อง
สีฟ้าให้บอลเพื่อนแล้วมา
ซื้อเสื้อแล้วก็มาร่วมซ้อมด้วยกันนะกิจกรรมจะมีทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นะฮะ
ได้อยู่
ที่สนามเทศบาลตำบลแม่ใจนะเป็นหญ้าเทียม หนองเล็งซ้ายนะสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับผม ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจนะครับอำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ให้นะฮะ แล้วก็ บริษัทขนส่งนิ่มลิสซิ่งนะนิ่มลิสซิ่งนะสนับสนุนเรื่องน้ำดื่ม
เรามาดูเกมกันนะครับ ว่าตอนนี้นะครับสีแดงว่ายังไงนะครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะผู้ปกครองแก๊งนางฟ้า สายบุญนะจากกรุงเทพนำโดยเจ๊ตายนะเพื่อนผมเองแล้วก็
ส่วนสีฟ้านะครับที่เราพลาดขาด
ผู้ปกครองทุกๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นคุณครูหมอแม่ครูนะฮะ
สำหรับสีฟ้า
ธนพรก็ได้สนับสนุนกาเสื้อโดย
สีแดงทุ่มไปว่าไงลูกนี้ เอาละครับ
ป๋าสุพลนะฮะ
สีฟ้าสกัดขึ้นมาลูกนี้ว่ายังไงครับ
คุณแม่จันแดง
ในบอลโจ
แล้วก็ท่านใดที่บ่ได้เอ่ยนามก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม
เอาละครับบอลยังอยู่ที่กลางสนามนะครับลูกนี้ว่ายังไง
สำหรับเครื่องเสียงก็อนุเคราะห์โดยโค้ชเก่งของเราครับ
ยิงไกลครับโอ้โห ไม่ตรงประตูนะครับ
ถือว่าปีนี้เปิดตัวก่อนนะเดี๋ยวปีหน้าคิดว่าจะ อลังการกว่านี้นะฮะ หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้รักผู้ใหญ่ใจดี
เอกขึ้นมาแล้วนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันเด็กด้วยนะ
ไม่ตรงเพื่อนนะลูกนี้
มาดูครับสีฟ้าครับสีแดงครับกูนี่มันแน่นอนครับ
ครับ สีแดงจะได้ทุ่ม ขึ้นมาแล้วนะครับลูกนี้ว่ายังไงครับ
เอ้ยมาแล้วครับสีแดงครับแม่
ครับ ประตูนำไปแล้วนะครับสำหรับสีแดง โอ้โหลูกนี้ เอาแล้วครับตอนนี้ กัปตันทีมสีฟ้าอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วนะ ครับตอนนี้ อยู่ไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ครับ เอาเริ่มเล่นใหม่ครับตอนนี้นะครับไปมาแล้วครับยิงไกลลูกนี้นะครับ
ตอนนี้แดงนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับ
สีฟ้าจะได้ทุ่ม สีฟ้าจะได้ทุ่มเอาละครับมาที่กัปตันทีมนะครับตัวนี้ตัวจี๊ดเลยครับตัวตึง มายังได้อยู่นะครับลูกนี้นะครับไปใส่ไม่มานะครับมาแล้วนะครับมาที่กัปตันทีมนะครับลูกนี้ยังได้อยู่นะครับ โอ้โห โอ้นะครับ ต้องมีการซ้อนนะครับซ้อนสองซ้อนสามนะครับตอนนี้นะครับ เอาละครับ เห็นทุ่งไป ได้บอลอยู่ นะครับ ได้บอลอยู่ เอาละครับ สีแดงในบอลสีแดงในบอลมาแล้วครับให้มาแล้วลูกนี้ว่ายังไง นะครับบอลได้อยู่สำหรับสีแดงลูกนี้ลองยิงนะครับ เตะขึ้นมาแล้วนะครับ เอาแล้วยิงลูกนี้ยิงไกลไว้ยังไงอุตสาหประตูเอาหลุดไป เฮ้ยลูกนี้ว่ายังไงเอาแล้วครับไปที่สีฟ้ายิงโอ้ นะครับ เกือบไปแล้วครับพลาดนิดเดียวนะครับเกือบไปแล้ว อ่าสีแดงสีแดงได้บอลอ่ายังสกัดนะครับสกัดที่บอลออกไปนะครับตอนนี้สีแดงได้บอลครับสีแดงจะได้ทุ่ม ทุ่มมาแล้วครับเหมือนเดิมอีกแล้ว
เอาเหมือนเดิมครับแม่
มาตรงหัวเลยครับมาจุดลงจุดนัดพบนะครับ
สองศูนย์
ครับมาตรงจุดนัดพบนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับสีนำไปแล้วครับเอาแล้ว
อาศัยความสูงให้เป็นประโยชน์นะฮะ
โอ้โหยังมีโอกาสอยู่นะครับสำหรับสีฟ้า ต้องเล่นเกมอีกนิดนึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับถูกนำไปแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ ทุ่มขึ้นมานะครับในเจ้าเดิมครับ พยายามนะครับได้โยสีฟ้ายังได้บอลยังได้เพื่อนยังได้บอลอยู่ตรงนี้ว่ายังไง เอาละครับตอนนี้ เสียออกเป็นหลังไปนะครับสีฟ้าจะได้ทุ่มสีฟ้าทุ่มไปข้างหน้าแล้วตรงนี้ว่ายังไงยังได้บอลอยู่ เอาละครับ ยังครับยังยังยังทันอยู่ ยังได้บอลอยู่ตรงนี้ยิงนะครับมาถึงสีแดงสีแดงว่ายังไงครับยังสกัดบอลได้อยู่แล้วครับ เอาละครับลงไปแล้วลบสอง นะครับเห็นไหมครับต้องมีซ้อนสองซ้อนสามนะครับตรงนี้อ้าวสามประตูเอาพลาดนะครับเอานะครับเป็นลูก corner นะ จะพลาดอีกนิดนึงนะครับนิดเดียวนะไม่เป็นไร สีฟ้าจะได้เตะ ส่งให้ ทันแล้วนะครับตรงนี้ออกเส้นหลังไปนะครับผู้รักษาประตู สีแดง สีแดงจะได้ส่งลูกขึ้นมานะครับ เอาแล้วนะครับ
ยิงไก่เลยเด้อ
ยังมีเวลานะครับสำหรับสีฟ้าโยนขึ้นมาแล้วลูกนี้นะครับไม่ทันนะ ที่จริงสนามนี้เป็นสนามฟุตซอลนะครับก็คือเล่น ฟุตซอลนะครับก็ ทางเทศบาล แม่ใจนะครับก็ได้ปรับปรุงนะครับเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกนะครับ เทศบาลแม่ใจนะครับที่ท่านให้ความอนุเคราะห์การใช้สนามแห่งนี้นะฮะ สีแดงนะครับจะได้เตะมุม ไม่เป็นไรนะครับแต่พอมีแล้วเอาแล้วเป็นสั้นๆแล้วลูกนี้ว่าไง ยังติดนะสีฟ้าสีแดงในบอลโยยิงไกลครับ บอลออกข้างไปนะครับสีแดงจะทุ่มตรงนี้ไปไงอีกแล้วครับโอ้ เกือบนะครับลูกที่สามเกือบไปแล้วนะครับ ตรงจุดนัดพบเลยนะครับ เอ๊ะขึ้นมาครับลูกนี้ โอ้โหมาถึงผู้รักษาประตูของ สีแดงสีแดง เอ๊ะขึ้นมาลูกนี้ว่ายังไง ออกข้างสนามมาแล้วนะฮะตรงนี้ สีฟ้าจะได้ทุ่ม เอาทุ่มมาแล้วครับ เอาละครับตรงนี้ว่าไง หลบไปแล้วครับหลบไปได้อยู่ยังครับยังอยู่ที่เส้นเลยยังไม่ออกยิงลูกนี้โอ้โห เกือบไปแล้วครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ตรงนี้ ยังได้เตะ corner อยู่นะสำหรับสีฟ้ายังพอมีเวลาครับ จะทำอะไรก็รีบทำ เอาครับยังได้อยู่นะครับได้อยู่นะสำหรับสีฟ้า ยิงลูกนี้นะครับเอาอยู่ สีฟ้ายังได้เตะ corner นะลูกนี้ ไม่เพื่อแล้วนะครับลูกนี้ว่ายังไง ขึ้นมาสี สีแดงได้บอลแล้วนะครับจะส่งให้เพื่อนไหมไม่ส่งนะ เตะขึ้นมา ไม่ทันแล้วนะครับ
หัวมีแผล ดูมันดึงเสื้อดิ ยับหักเลยว่ะ
เอาแล้วครับ มาแล้วนะครับสำหรับสีแดง เรื่องนี้ถึงผู้รักษาประตูสกัดขึ้นมาแล้วไม่มีใครนะครับ ของหน้าสีฟ้านะครับ ลงมาหมดแล้ว นะครับ เอาแล้วครับตรงนี้ สีแดงนะครับจะเตะขึ้นมา เตะขึ้นมาแล้วนะ เตะขึ้นมาเอามาถึงของหน้าสีแดงสีแดงว่าไงอ้าว โอ้โห แล้วเหมือน ตรงนี้นะครับโอกาสมาถึงแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ยังนำนะครับ ขึ้นมาแล้วหน้าว่ายังไงนะกองหน้าสีฟ้าไม่มีนะตอนนี้ ผู้รักษาประตู สีแดงเตะขึ้นมาครับ ครับ สีแดงเตะขึ้นมาแล้วมากองหน้านะครับ บอลได้อยู่นะครับออกไปนะครับตอนนี้ สีฟ้าได้ทุ่ม ได้บอลแล้ว เอาขึ้นไป โอ้ยังตัวสีกันอยู่ สีฟ้ายังได้บอลอยู่นะครับไม่เป็นไรครับ ได้บอลอยู่สีฟ้ายังได้บอลเอาสีแดงได้แล้วทีนี้ หลุดไปแล้วครับลูกนี้ว่าไงใจเพื่อนโอ้โห ฝีมือ เอาแล้วครับ ไม่ตรงกันนะตรงนี้ไม่เข้าใจกันนะ สีแดงได้ทุ่มทุ่มขึ้นมา ได้บอลอยู่นะครับสีแดงได้บอล สีฟ้าสกัดออกไปนะครับ ถึงขึ้นมาแล้ว นะครับคู่ต่อไปนะครับก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ
นี่เริ่มงงแล้วเนี่ยนะ <laughs> ไม่ได้จดเลยเนาะ อ่ะ
สีแดงยิงโอ้โห น่าจะอันนี้น่าจะพอๆกับเมื่อกี้นะฮะ ผู้ทำสกอร์สูงนะฮะ แต่ไม่ใช่สกอร์เป็นนี่นะฮะ เอขึ้นมาแล้วนะครับกองหน้าว่าไงสีฟ้า ไหลขึ้นมา ได้อยู่นะครับ
ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจนะอนุเคราะห์สถานที่นะสนามฟุตบอลยาเทียมนะ
โอเคครับ
แล้วก็
สีแดงจะได้ทุ่มสีแดงขึ้นมาแล้วว่าไงครับ
บริษัทขนส่งมินเลสซิ่งนะสนับสนุนน้ำดื่มมือนักกีฬานะ
บุกสาประตูเอ๋ขึ้นมาลูกนี้ ได้บอลโยนะครับสวนเพื่อนแล้วลูกนี้ว่ายังไงจังได้บอลอยู่ครับยิง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอาเล่นแล้วครับตรงนี้ โอ้โหเกือบไปแล้วนะ ไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้ย
จากแล้วสีแดงได้บอลแล้วหลุดไปแล้วครับสีแดงหลุดไปแล้วโอ
เอ้
้
ย
ขึ้นไปเท้านิดเดียวนะฮะ เตะออก หลังไปนะฮะสีแดงจะเตะ corner ตรงนี้ว่ายังไงยิงไกลครับลูกนี้โอ้
โอ้
super save อีกแล้วนะฮะสำหรับผู้รักษาประตูของสีฟ้านะฮะ
ย
เอาละครับลูกนี้ยังได้อยู่ อ๋อ ไปแล้วครับตรงนี้ เตะขึ้นมาแล้ว เตะอยู่นะครับสีฟ้าได้ทุ่ม เทบอล
หมดเวลา
แข่งขันนะครับก็ผลปรากฏว่านะครับสีแดงนะครับชนะสีฟ้า สองประตูต่อศูนย์นะฮะ
สีแดงชนะสีฟ้าสองศูนย์ครับ เดี๋ยวเอามารอรุ่นครับว่ากูต่อไปจะเป็นสีอย่างเดี๋ยวขอเช็คข้อมูลกำนะ
คู่ต่อไปครับ สีม่วง